สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสมากๆเลยนะคะ ในส่วนพอกหน้าสูตรนี้นะคะ ช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้ด้วยนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้แป้งข้าวโพดนะคะใครไม่มีสามารถใช้แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งเด็กสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพดเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกอย่างง่ายดายเลยนะคะ ช่วยกระจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะใช้แป้งข้าวโพดอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้สดนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เจลสำเร็จรูปได้เลยนะคะ ตัวนี้คือส่วนตัวเอาปั่นแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ใช้นะคะ เก็บได้นานเหมือนกันนะคะ ถ้าเราปั่นแล้วแบบนี้นะคะ เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ได้นานเป็น 1-2 อาทิตย์เลยนะคะ ยังไม่เสียนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้สดนะคะ สูตรของการพอกหน้าแนะนำให้ใช้เจลสดนะคะ จะดีกว่าค่ะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยใสทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงมากๆเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเจลสดพอกหน้านะคะ เราจะใช้เจลอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะปั่นไว้ใช้นะคะ เจลสดเนี่ยใช้ดีมากๆเลยนะคะทำให้ผิวของเราใสนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันนิดนึงนะคะ เราใช้เจลสดแบบนี้เขาจะลื่นปึ๊ดๆเลยนะคะ เวลาเราพอกหน้าหน้าเราจะใสมากนะคะ ใช้เจลสดนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือเบบี้ออยล์จอห์นสันนะคะ ใครมีสีไหนใช้สีนั้นเลยนะคะ ใครไม่มีก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันมะกอกสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเบบี้ออยล์จอห์นสันเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยล์จอห์นสันเพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว 1 ช้อนชานะคะ สูตรไม่เข้ากันนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ใครมีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ นี่คือส่วนตัวปั่นไม่ละเอียดนะคะ ปั่นแล้วก็ไม่กรองค่ะ ปั่นแล้วก็เทลงใส่ขวดไว้ใช้แบบนี้เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนหรือมือได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกไว้หนากว่านี้ก็หนากว่านี้ก็ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนะคะเขาก็คงจะแห้งประมาณ5นาที10นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะใครอยากมีผิวที่เต่งที่ตึงใครไม่อยากมีริ้วรอยนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ